เรามาอยู่ในหน้า Canva แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรู้จักหน้า Canva กันแบบคร่าวๆนะคะ Canva เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่อยู่บนเบราว์เซอร์นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่อยู่บนเบราว์เซอร์ ดังนั้นเนี่ยคุณจะ ใช้ตัว Canva ได้ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะใช้ตัว Canva เนี่ยใน แท็บเล็ต iPad โทรศัพท์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แค่นี้เอง คุณแค่มีแค่อุปกรณ์นะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปในเบราว์เซอร์ แล้วก็ search หาคำว่า Canva นะคะ เว็บไซต์ Canva เนี่ยคุณสามารถเลือกใช้บนเบราว์เซอร์แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณจะดาวน์โหลดเข้ามาเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ใน iPad นะคะ หรือว่าคุณจะดาวน์โหลดมาติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของคุณก็ได้เหมือนกัน แบบที่คุณไม่อยากใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าคุณไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ตลอดเวลาเนี่ย คุณก็สามารถเลือกที่จะ setting แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ หรือว่าเลือกที่จะ setting ตัวนี้นะคะ เป็นโปรแกรมเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะคะ สิ่งที่พิมพ์ชอบในตัว Canva เนี่ยก็คือมันอยู่บนเว็บไซต์นั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้งานของเขา สามารถที่จะใช้งานเขาเนี่ยได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะ ขอแค่มีอุปกรณ์แล้วก็อินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในหน้าแบบว่างเปล่าๆมากๆเลยนะทุกคนไม่มีอะไรเลยนะคะ ตัว Canva เองเนี่ยเขาก็มีเทมเพลตมากมาย เดี๋ยวเรามา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในหน้าเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน ตัว Canva เองเนี่ยเขาก็จะมีด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีหน้าหลักนะคะ เราก็สามารถย้อนกลับมาดูผลงานของเราหรือว่าดูหน้าหลักของเราได้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ตัวเทมเพลตตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ย แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Story นะคะ Instagram Post Facebook Post นะคะ หรือเป็นพวก YouTube ต่างๆนะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าจบทุกอย่างในแพลตฟอร์มเดียวค่ะ หรือจะเป็นแบบบัตรเชิญทั่วไปนะคะ รีซูเม่ โปสการ์ด หรือว่าพวกบัตรอวยพรต่างๆ thank you card เนี่ย คุณก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็ดีไซน์ แถมที่สำคัญนะ คุณสามารถที่จะสั่งปริ้นผลงานของคุณผ่าน Canva ได้ด้วยนะคะ แล้วแต่เลยค่ะว่าคุณชอบแบบไหนสะดวกแบบไหน หรือว่าจะเซฟผลงานแล้วเอาไปปริ้นที่บ้านก็ได้นะคะ แบบนี้ก็เหมาะสำหรับธุรกิจเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เทมเพลตทั้งหมดนะคะ ธุรกิจโซเชียลมีเดียวิดีโอ การตลาด การพิมพ์งานแบบกำหนดเองนะคะ การ์ดเชิญต่างๆ แล้วก็ในหมวดของการศึกษานะ เดี๋ยวเราลองมาดูในหมวดต่างๆ ด้านบนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวด keyword อาหารน่ารัก food ทะเลดอกไม้นะคะ ขนมปก portfolio ต้นไม้การศึกษาบ้านสีเขียว นี่เป็น feature ที่แบบครบทุกอย่างมากจริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จากหน้าหลักมาเนี่ยเราก็พิมพ์ไปกดตรงคำว่า Template ด้านบนนี้เลยนะคะ พอกดที่ Template ด้านบนเนี่ยก็จะมาในหน้านี้นะคะ ก็จะมีให้เรา คีย์ลัดไปหา template ต่างๆ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าในส่วนของ template ที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ก็จะมี Presentation นะคะ Mind Map นะคะ Graph Planner นะคะ หัวจดหมายอีเมล หรือว่าปฏิทินนะคะ Resume ใบแจ้งหนี้เสนองานรายงาน โอ้โห เยอะมากๆเลยนะ ในส่วนของธุรกิจนั่นเองนะ ถ้าคุณเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือ small business นะคะ ตัว Canva เนี่ยจะช่วยให้คุณทำทุกอย่างได้ง่ายโดยที่คุณไม่ต้องมีพนักงานเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเรามาในส่วนของโซเชียลมีเดียค่ะ อันนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียบอกเลยว่าในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่เป็นโซเชียลมีเดียนะคะ Canva ก็มีหมดเลยนะคะ และอีกอันหนึ่งนะคะ ไม่ว่าธุรกิจไหนก็ตาม จะเล็กจะใหญ่หรือจะขนาดกลางหรือขนาดย่อยนะคะ ต้องพึ่งพาโซเชียลมีเดียแล้วนะคะทุกคนในสมัยนี้แล้วนะโซเชียลมีเดีย marketing เป็นอะไรที่คุณเนี่ยจะต้องมีแล้วก็ขาดไม่ได้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่นะคะในตัวของโซเชียลมีเดียนะตัว Canva เองเขาก็จะมีตัว template ตัวอย่างเลยนะ ที่สามารถที่คุณเนี่ยนำไปใช้แล้วก็นำไปโพสต์ขายได้เลยนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Canva Pro แล้วก็มีครีเอเตอร์มากมายนะคะ ที่ทำตัวอย่าง template แบบนี้นะ ให้คุณพร้อมใช้เลยนะคะ ถ้าคุณอัปเกรดเป็น Canva Pro เนี่ยคุณก็สามารถเข้าถึงไอเดียพวกพร้อมใช้พวกนี้ได้เลยนะ และที่สำคัญก็มีครีเอเตอร์ที่เป็นคนไทยนะคะ มีฟอนต์มี element แล้วก็มีข้อความที่เป็นภาษาไทยที่พร้อมใช้เลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะต่อไปนะก็จะมีส่วนของ story ต่างๆ จะมีด้วยกันหลายแบบอย่างที่พิมพ์บอกไปนะ ไม่ว่าคุณจะทำในส่วนของ Instagram นะคะ Facebook นะคะ โฆษณานะคะ หรือว่า TikTok ต่างๆนะคะ ก็จะมีนะคะตัวอย่างที่เป็นภาษาไทยพร้อมใช้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังใช้ตัวที่เป็นภาษาไทยไม่เพียงพอเนาะคุณก็สามารถที่ใช้ตัวอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษเพิ่มได้ด้วยนะคะ เพราะว่าในส่วนของภาษาอังกฤษอ่ะก็จะมีเยอะกว่าภาษาไทยนั่นเองนะ ถ้าใครเนี่ยหาไอเดียเยอะๆ หรือว่าถ้าตลาดขายของที่ไปทางเมืองนอกเนาะก็แนะนำให้ setting ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษไว้นะคะ เพราะว่าไอเดียแรกๆที่เป็นภาษาอังกฤษอาจจะขึ้นมาก่อนนะ ก็แล้วแต่ว่าตลาดของเราเนี่ยเป็นที่ไทยหรือว่าที่เมืองนอกนะ ที่เป็นภาษาอังกฤษพร้อมใช้นะคะ เราก็แค่มาเปลี่ยนเนื้อหาเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีไอเดียหลากหลายขึ้นนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมากมาย ที่สำคัญถ้าอัพเป็น Canva Pro อย่างที่บอกไปนะ คุณก็จะเข้าถึงและพร้อมใช้ template เหล่านั้นได้เลยนะ แต่ถ้าคุณจะเป็น Canva Free เนี่ย คุณก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเนื้อหาเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถใช้ Element แล้วก็สามารถที่จะใช้ template นั้นได้นะ คุณอาจจะต้อง create เองนะคะ หรือว่าใส่เนื้อหาเอง หรือว่าลงรูปเองดีไซน์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ แค่นี้คุณก็สามารถใช้ตัว Canva ฟรีในการออกแบบโพสต์ต่างๆ ได้หลากหลายแล้ว แค่คุณอาจจะต้องเสียเวลาในการออกแบบนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Canva Pro คุณก็อาจจะใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ก็ไม่ต้องออกแบบอะไรเยอะ อาจจะมีไอเดียเพิ่มขึ้นมานะคะ ให้คุณได้ใช้งานเลยพร้อมใช้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดวิดีโอนะคะ หมวดนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำเกี่ยวกับฟิตเนส คุณทำเกี่ยวกับออกกำลังกาย คุณอาจจะอยากได้นะคะ นางแบบนายแบบที่กำลังโพสท่าออกกำลังกายแต่เป็นในรูปแบบของวิดีโอ คือเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าเด็ก ผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าจะเป็นวิวต่างๆนะคะ คุณสามารถเอามา คัดวิดีโอบางส่วนมาเป็น title ใน YouTube ของคุณ หรือว่าจะทำเป็น ad เลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของการตลาด Marketing ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีพวกนามบัตรโปสเตอร์เมนู Thank you card แล้วก็โลโก้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมใช้เลยเหมาะสำหรับ small business หรือว่าธุรกิจขนาดกลางไปธุรกิจขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะว่าองค์กรของคุณจะเล็กหรือจะใหญ่แต่ว่า Canva เนี่ยก็คือแบบจบทุกอย่างเลยจริงๆ หรือจะเป็นงานพิมพ์แบบ Print on Demand นะคะ ออกแบบเสื้อผ้าออกแบบลายสติกเกอร์นะคะ ออกแบบลายต่างๆ หรือว่าจะเป็นป้ายนะคะ photobook ต่างๆนะ อันนี้ก็คือคุณสามารถที่จะออกแบบแล้วก็สั่งปริ้นผ่าน Canva ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการนะคะ จัดส่งนะคะ งานของคุณไปถึงบ้านของคุณเลยนะ อันนี้เหมาะสำหรับสมมติว่าใครเนี่ยทำแบบธุรกิจเล็กๆ อยากได้ thank you card แล้วคุณก็ดีไซน์ใน Canva แล้วก็สั่งปริ้นใน Canva นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้ว Canva เนี่ยก็จะส่งพวก thank you card ของเกี่ยวกับธุรกิจของคุณที่คุณออกแบบไปเนี่ย ส่งไปที่บ้านของคุณเลยนะคะ อันนี้ก็คือดีไซน์นะคะ เสร็จนะคะ ไม่ต้องไปหา warehouse ไม่ต้องไปหาคน ส่งงานหรือว่าปริ้นงานให้คุณเลยนะคะ Canva เขาทำหมดทุกอย่างในนี้เลยนะคะ บัตรเชิญพวกการ์ดนี่ค่ะใครที่แบบจะเปิดร้านนะคะ งานแต่งงานงานบวชนะคะ สมัยก่อนใช่ไหมเราจะทำอะไรพวกนี้เราจะต้องไปที่ร้านที่รับทำโดยเฉพาะ แล้วก็เขาก็จะมีโปรแกรมที่เขาทำใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คุณเป็นใครก็ได้นะคะ แค่คุณรู้จัก Canva แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ใช้ตัว Canva เนี่ย คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ดีไซน์อะไรเลยนะ คุณแค่อาจจะแค่เปลี่ยนชื่อจากบุคคลหนึ่งเป็นตัวเราเองแค่นั้นเองนะ เพราะว่า Canva เนี่ยคือมันเป็นรูปภาพ template ที่สำเร็จรูปแล้วนั่นเองนะ คุณแค่อาจจะเปลี่ยนเนื้อหาให้สมมตินะว่าคุณจะแบบแต่งงานใช่ไหมคุณอยากจะทำการ์ดแต่งงานเนาะคุณก็สมัคร Canva แล้วก็คุณก็เปลี่ยนชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นตัวคุณเองหรือตัวแฟนของคุณเองนะแค่นี้คุณก็สามารถได้การ์ดแต่งงานแล้วอ่ะคือง่ายมากๆ เสร็จแล้วก็คุณก็สั่งปริ้นกับ Canva ได้เลย แต่ว่าในตัวของสั่งปริ้นนะพิมพ์ขอแนะนำนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะ มันเป็นราคามันไม่ใช่เป็นราคาส่งนั่นเองนะ แต่พิมพ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเนี่ยแตกต่างกับถ้าเราไปสั่งปริ้นกับที่ร้านเองเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนที่พิมพ์บอกนะคุณสามารถเลือกใช้ Canva เนี่ยในการออกแบบทุกอย่างได้หมดเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำแบบมินิมอลงานแต่งงานนะ คุณก็สามารถใช้ตัว Canva นะ Thank you card บัตรเชิญ การ์ดที่วางบนโต๊ะ การ์ดอวยพร ทุกอย่างนะคะ คุณสามารถใช้ Canva ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ งานแต่งงานอาจจะไม่ต้องจ้าง <laughs> อาจจะไม่ต้องจ้างแล้วนะคะ ไม่ต้องจ้างคนออกแบบแล้ว เราออกแบบเอง เอ๊ะ หรือว่ามันจะดีไม่ดีเนี่ย ต่อไปนะคะ ในด้านของการศึกษาบ้าง สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาบอกเลยคุณครูด้วยนะคะ แคนวาเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนเลยนะคะ ตั้งแต่ธุรกิจมายันธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดย่อยยันธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ด้านการศึกษาเขาก็มีให้เหมือนกันนะ นี่ในด้านของการศึกษานะคะก็ support เต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Presentation Video Poster ใบงาน Planner ต่างๆนะคะ Storyboard นะคะ งานกลุ่มงานโหจดหมายนักเรียนโหทุกคนคือมันเยอะมากเลยนะ อันเนี้ยเหมาะสำหรับแบบนักเรียนนักศึกษาและก็คุณครูด้วยนะคะทุกคนพิมพ์เนี่ยใช้ตัว Canva ทั้งผลิตผลงานแล้วก็ทำเป็นสื่อการสอนด้วยนะทุกคนคือทุกอย่างจบหมดเลยนะ แล้วที่สำคัญด้วยความมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะทุกคนเราสามารถก๊อปลิงก์เนี้ยไปแบบเปิดที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมี USB drive แล้วก็ไปเปิดหรือว่าต้องใช้คอมต้องใช้อะไรเลยนะ พิมพ์เปิดเข้าอุปกรณ์ไหนอยู่ที่ไหนพิมพ์ก็สามารถที่จะสอนนักเรียนของพิมพ์ได้เลยนะ คือแบบง่ายมากๆนะคะ และที่สำคัญนี่ไอเดียเยอะมากเหมือนกันนะในส่วนของภาษาไทยนะก็มี creator ออกแบบกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็คุณครูนะคะอ่ะโดยประมาณนะคะ Canva เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคะว่าเหมาะสำหรับทุกคน อย่าลืมไปใช้ Canva ดาวน์โหลดลิงก์ด้านล่างนะคะ ฟรี 30 วันนะคะทุกคน ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Canva นะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่องของพิมพ์ไว้นะคะ พิมพ์จะมาแชร์เทคนิคการใช้ Canva ทั้งแบบฟรีและแบบโปรในการหาเงินสร้างรายได้กับ Canva แบบง่ายๆ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องรู้การออกแบบมาก่อนเลยนะคะทุกคน ใครๆก็สามารถใช้ Canva ได้จริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ